สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 และพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องเล่าจากแนวหน้าและการรักษาอธิปไตยของชาติให้กับนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณหอประชุมจงรักไกรนาม โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสาธิตเกษตรรวมใจแนวหน้าปลูกต้นกล้าแทนคุณแผ่นดิน มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อปลูกฝังความรักชาติสร้างสำนึกในหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดีส่งเสริมอุดมการณ์ที่ถูกต้องให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ การบรรยายนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นอย่างดีโดยวิทยากรทั้งสองท่านได้ถ่ายทอดประสบการณ์จริงจากแนวหน้าสร้างความเข้าใจในภารกิจของทหารในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงความสำคัญของการเป็นพลเมืองที่ดีในการพัฒนาประเทศต่อไป พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 เปิดเผยว่ายืนยันพื้นที่ปราสาทตาควายยังเป็นของไทยอยู่แต่ก็ต้องหาวิธีกลับมาไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดทั้งทางระหว่างประเทศและภายในประเทศ ส่วนการที่เราสื่อสารว่าพร้อมใช้สิทธิป้องกันตัวเองพลโทบุญสินระบุว่าส่วนนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลในส่วนของเราก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อโดยท่าทีกัมพูชาต่อเรื่องนี้เป็นปกติและมีการเตรียมพร้อมในส่วนของเขาแต่ฝ่ายไทยก็ไม่ประมาทพร้อมย้ำว่าในพื้นที่ยังไม่มีการถอนกำลัง อาวุธต่างๆยังคงอยู่เหมือนเดิมและมองว่าฝ่ายกัมพูชายังไม่ลดราวาศอกในเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิด ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ยังไว้วางใจไม่ได้ใช่หรือไม่พลโทบุญสินระบุว่ายังไม่มีการถอนกำลังและอาวุธหนักก็ยังอยู่ในชายแดน ส่วนการใช้รถกวาดทุ่นระเบิดได้ผลอย่างไรพลโทบุญสินระบุว่าก็ได้ประโยชน์แต่บางจุดเข้าไม่ถึงเพราะเป็นป่าทึบต้องใช้วิธีอื่น พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 พร้อมด้วยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องเล่าจากแนวหน้ากับการปกป้องอธิปไตยของชาติที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามโครงการสาธิตเกษตรรวมใจสู่แนวหน้าปลูกต้นกล้าแทนคุณแผ่นดิน แม่ทัพภาค 2 ระบุว่าดีใจที่ได้มาเห็นน้องๆทำกิจกรรมและได้ร้องเพลงชาติร่วมกันซึ่งธงชาติผืนนี้กว่าจะได้มาเป็นผ้าสามสีต้องเสียเลือดเนื้อบรรพบุรุษมามากพร้อมย้ำด้วยว่าวิชาศีลธรรมเป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้ามนุษย์ไม่มีศีลธรรมก็ไม่มีค่าและประเทศชาติจะวุ่นวายล่มสลายมีแต่กอบโกยผลประโยชน์ โดยยืนยันว่าแม่ทัพไม่เคยกลัวใครในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศนี้เพราะคิดดีต่อชาติแผ่นดินและประชาชนยึดถือในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเป็นคนพร้อมย้อนเล่าเหตุการณ์ปะทะในช่วง 24-28 กรกฎาคม 68 ว่ามีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นโดยเฉพาะการแสดงออกที่ปราสาทตาเมืองธมซึ่งเปิดให้กัมพูชาขึ้นมาชมนานแล้วตามข้อตกลงของรัฐบาลแม่ทัพภาค 2 ไม่มีสิทธิ์ปิดและกัมพูชาก็ไม่ยอมรับว่าเป็นของไทยจึงเกิดปัญหาขึ้น ในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 68 ทราบว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นมานัดเจอกันที่ปราสาทตาเมือนธมจึงเสนอกัมพูชาให้ปิดพื้นที่ไปก่อนตัดสินใจขออนุมัติปิดปราสาทตอน 2 นาฬิกาก่อนที่ประชาชนกัมพูชาจะขึ้นมาแต่ช่วงเช้าทหารกัมพูชาได้ยิงเข้ามาจึงเกิดการปะทะตั้งแต่นั้นและในเมื่อเกิดการปะทะแล้วก็ขอยึดแผ่นดินคืน ในช่วงเวลา 5 วัน 4 คืนเช่นภูมะเขือเป็นพื้นที่สูงทัศนียภาพดีมากและหลายพื้นที่ยืนหยัดอธิปไตยแต่การปะทะเป็นธรรมดาที่เกิดกับการสูญเสียสองฝ่าย พร้อมย้ำว่าเมื่อยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนไม่ต้องกลัวไม่ต้องอ่านโพยก็พร้อมตอบได้ทุกคำถามเพราะไม่มีผลประโยชน์โดยขณะนี้มีทหารที่ยังไม่หายบาดเจ็บดีขอออกไปช่วยแนวหน้าฉะนั้นยืนยันว่าทหารพร้อมทำหน้าที่และการสู้รบที่ผ่านมาอยู่ในเขตปะทะไทยไม่ได้รุกรานใครโดยพระมหากษัตริย์ทรงห่วงใยทหารดังนั้นขวัญกำลังใจของทหารดีทุกคน ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกย้ำในฐานะผู้แทนกองทัพบกว่ามีหน้าที่สื่อสารการทำงานให้กับประชาชนรับทราบเพื่อยืนยันความจำเป็นของกองทัพในการปฏิบัติการทางทหารซึ่งการสู้รบครั้งนี้เป็นรูปแบบลูกผสมมีการใช้ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนและยากลำบากเพราะกัมพูชาเป็นการสื่อสารทางเดียวจึงมีหน้าที่ต้องทำความเข้าใจในกลุ่ม3กลุ่มคือต่างประเทศเพื่อให้ตัดการสนับสนุนกัมพูชาและตอบโต้กัมพูชาโดยได้ชี้แจงคนไทยซึ่งความเข้าใจจากคนไทยสำคัญที่สุดและกัมพูชาจะชนะเราไม่ได้ถ้าทหารได้รับแรงหนุนและกำลังใจจากประชาชน พร้อมชื่นชมแม่ทัพภาค 2 ในเรื่องบุคลิกที่มีเสน่ห์ถึงความรู้สึกของคนทั้งประเทศไว้และเป็นความโชคดีที่มีบุคลากรที่ไม่ได้พยายามปั้นเหมือนฝั่งกัมพูชาแต่มีความเป็นธรรมชาติและการแสดงออกต่างๆไม่ใช่คนก้าวร้าว หลังจากนั้นแม่ทัพภาค 2 ได้ตอบคำถามเยาวชนหากขอพรพิเศษได้1ข้อจะขออะไรแม่ทัพภาค 2 ระบุว่าต้องการให้ประเทศไทยมีความสุขเจริญรุ่งเรือง และไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน นอกจากนี้ยังตอบคำถามว่าหากมีการรุกรานประเทศไทยอีกจะทำอย่างไรโดยแม่ทัพภาค 2 อธิบายขั้นตอนการทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยขับไล่ศัตรูออกจากประเทศให้เร็วพร้อมย้ำกับนักเรียนว่าแม่ทัพภาค 2 ไม่เคยมีคำว่าเหนื่อยในการปกป้องแผ่นดินเพราะไม่มีเวลาไปคิดอย่างอื่นและไม่มีเวลาไปทะเลาะกับคนในประเทศไทยมีแต่การทำหน้าที่ขับไล่อริราชศัตรูเพราะถ้าแม่ทัพภาคที่ 2 เหนื่อยใครจะปกป้องประเทศ ทั้งนี้ขอให้ทุกคน ช่วงวัยหันมาดูธงชาติไทยและช่วยกันรักษาสีธงชาติไทยให้ครบมีความสามัคคีเสียสละรักชาติรักแผ่นดินมีสติในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารและถ้าคนไทยเป็นหนึ่งเดียวจะไม่มีใครสู้ประเทศไทยได้